ไปออนเลย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เดี๋ยว
เครื่องมือจากเยอรมันถอนต้นกระถินนรงค์ขึ้น
หนึ่งสองก็
ขึ้น ขึ้น โอ้เสียงลั่นเลยเว้ย เอา
กด ดึง หนึ่งสอง
เฮ้ยดึงก็ลู่ตามมาเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ดึงไม่มาให้ติดด้วยนี่
ไม่มาไม่มา ไอ้นี่จะดึงกระพืช
อ๋อ
มันจะดึงกระพืช
เอาเอาตุกขึ้นเออ
เอาขึ้นมา
มันก็แย่ไปเลย
ฮะ
แย่ไปเลยแย่คนเลย
อย่าหน่อยฮะ
เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้มันได้มุมก่อน
ไหน ไหนไหน
เอามันติดโคนเลยเห็นไหม
เอา จับได้ไหม ไม่โคนให้อ่ะสิขัดไม่อยู่
มันขึ้นแล้วนี่
นะ
มันขึ้นแล้วนี่
อืมจะต้องไปโคนทำไมล่ะ
อ่า อย่างเงี้ยได้
เอาออกแล้วดึงขึ้นก็ขึ้นแล้ว
มันจะหนีบมันเฉย
อ่ะ ไป ไปไปไปมุมนู้นเลยก็ได้
เออจะหนีบ
มันขึ้นแล้ว ไม่ไม่ไม่ลากเลิกไม่ติดแล้วน่ะ เอาเครื่องออกแล้วมือดึงขึ้นมาขึ้นแล้ว
ดึงมันทั้งเนี้ย
หนัก
ถึงไม่ได้
ดึงสองล้ม
อ่ะ
ใช้ใช้พั่วแทง
เครื่อง
เออพวกนะ
ลากหน่อย
เออเครื่องออกไป
เครื่องหนัก
หาเครื่อง
อ่าอ่าอ่าก่อน ยิงดึงไม่ได้ยิงดึงไม่ได้เออ
อะไร
แขนข้าง
ไร้อ่าไม่อ่า
นี่แต่แขนข้างเออ